จะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาบอกให้ลาแล้วคนละ ใจ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ แล้วไปสิบ่มีไผมาไก่เป็นปีคำเดียวต่อดีไม่เคยพอต่อกันหากมือนั้นสิคอยมันรอหาให้รักษาตัวเองแทนอายหมายใจสอดเอาวันนั้นแทนปีแม่นอีหลีที่โบโทรมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป
ยืนร้องไห้แทบบอกออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา มันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจนัดให้ไอ้มาเพื่อบอกลาสันบอสาภัยหักเจ้าแม่ตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา
คำสัญญาเป็นไม้ สิบอกมีไผให้มันเสียเวลา ก็แค่ยืนรอวิชารักอกหักแล้วนะ สิมีไผนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแกรอซ้อนมีเวลาเข้ามาปลอบใจยามท้อ ลูกปอดใส่กันได้ครับเด้อ
พอสอสิหมุนเวียนเวียนเดือนพอสอสิหมุนเวียนเวียนเดือน3 ปีเดือนเลื่อนไปเลยผ่านเอาวสานความหักเทือนี้บ่มีมือสิไว้คืนหอบใจปืนดิจากความเจ็บช้ำใจแล้วก็ความปัดฟ้าผ่าแรงใจแล้วก็ความปัดฟ้าผ่าแรงฟ้าลมแห้งแห้งแทงใจอายแทงใจอาย
ขอบคุณรางวัล
ขอบคุณน้ำใจ
ใจ
ขอเสียงคุณสวัสดีพี่น้องครับ อยู่เป็นแรงสวัสดีพี่น้องครับ เดือดงกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนสิ้นปีนออกมาเป็นกองส่วนโอนก็เสียจูนผมทรงลางกับวันอุ่นมาอาสูนแน่เด้นอ กางเกงละฟิตจนติดหลวมได้แต่เย็นแต่แลมองภาพแล้วน้องบาดใจ ยี่ห้ออีหยังเด้ดอกลาบอกไอ้เถื่อนนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วอายบ่วันว่าดาบมันสิจังยีบาทสิซื้อให้ตั้งไว้ ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ดังตลอดตัวภาพที่ปวงละติดปวงละใจปวงย้ำยิ้มจนอยากตายเกียยิ้มได้สุขพินนอนในห้อง เอาห้องที่คนท้องแล้วไปงามได้ใหญ่จังสีมีแล้วไปน้องสวนพ่อบ่ละน้องจบตรงละมาสู่เย็นถ้าบ่มีกางเกงยีนที่ซ้ำใหญ่เด้น้อง กับเด็กบักสาวใส่ยีนอ้ายบ่ได้หามแต่สินมันต่อตา บ่ดูกะสิว่าตามตาคันบ่อยากกะสิว่าลืมตา ให้โชว์ยั่วยวนอุราบ่ได้ดอกกาสไตล์มันเด็ด เราเต็มละตาแดงตาฟ้าบ่ยันดอกมาสมาใส่
พยายามโยกย้าย เอาโยกย้ายระเบียบแม่นเห็นชัดใจมันขาดในสวงอยากลงหานางนองอยากได้ดีอยากได้นอนในห้องคุยในห้องก็เป็นแฟนหลวงก่อนอยากเสนออ่อนตอนลงไปยืนกินเย็นรอแก้วละรอแก้วคนงามดังจันทร์งามจนฟังในตา มักสาวใส่ยินดี มักเด็กมักสาวใส่ยีนอ้ายบ่ได้อ่างกินกะสิมันล่อตาบ่ดูกะสิว่าตั้งสาหันบ่อยากกะสิว่าลบตา ใส่โชยุยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาภาษาไอ้มันเห็น ที่คุมเดียวและคุมเดียวละตาแดงตาฟ้ากะบ่ยานดอกลาสมาธาใส่ใจ แถมโยกย้ายโยกย้ายระเบียบแม่นเห็นชัดใจมันหาในสวงอยากลงหานางนองอยากได้ดีอยากได้นอนในห้องคุยในห้องก็เป็นแฟนหลวงบอนอยากเสนออ่อนตอนลงไปยืนกินเย็นรอแก้วอรอดคนงามดังจันทางามจนฝังในตา มักสาวใส่ยินเลย
เกิดบัวเทียมนึงแล้วก็มันชาปักยางนามันโอยกันเริดเริงจากตุกีชาอ้อยจะตราเกินนะไปเวียนกระเนิดครึ่งแจกรัวเชียงวัยรุ่นรอชายจะไม่จอมไทยเป็นมอเตอร์ไซค์จิรัวแตกเปรียประเมียตองจวงประเมียตองเจียงแต่คุณกระเมียนอนเรียนนชาแต่คุณความยงมาเกิดที่ทาอยู่กับเรือสราตามรากน้ำเราอยู่จบเรือนาแฉลงทุ่งแฉลงเราจะจบกระบอกยาวโคนมาเดินโคนมาเดีย ปีไม่นี่ผู้ใดสิเอาผัวไปส่งเสียงได้แล้ว เอาคนรางวัลน้ำใจค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ เกิดบัวเจียวนึงแล้วก็มันทาปากกายางนาไว้อ้อยกันเริดเนินจากสุกี้ช้าอ้อยจะตราเกินนะไปเบียนกำเนิดรึงแจ็ครัวเชียวัยรุ่นรอชายจะไม่จอมใครเป็นมอเตอร์ไซค์จิรัวแตกเปรียประเมียตองจวงประเมียตองเจียแต่คุณกระเนียนอนมาเรียนนชา สลับความยั่ว คนเคยกีทายังคงเรือชราตามสลางรางเราจนจบเรือตาจะแรงครูจะแรงเราที่จบกระบอกกาโหดมาเดินโหดมาดี ขอให้มีความสุขกับการรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้กันแล้วกันนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขทุกคนกันแล้วกันได้ค่ะเด้อ
ชมพู่สุภาวดีเจ้าของงานเพลงผัวป๋ากะงามโลด
แม่นครับ
กับช่วงดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่
ครับป้าด
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจว่าแม่นพี่น้องสิว่าหลาย
แม่นว่า แม่นอาญะคือเก่า
มื้อนั้นพี่น้องบ้านแขว่ามันคักแล้วว่ามันจังก็บ้านแขอีกบัดที่นี่
ครับ เมื่อคืนก็เรียนอยู่บ้านยักษ์กุดนี่คนก็หลายคือกัน
ห่างกันอย่างนี้ประมาณ15 กิโล
เมื่อคืนเอฟซีเอาไปงานเอาแนวไปให้ไปลวงไหทั้งห้างแม่เมื่อคืนแม่
เป็นยังไง
ถือเสยว่า9889แม่ ยังว่า
รถตู้แม่สุภาพที่ออกตรงๆ
เออ
อุ้ย98
98มันขึ้นลวงว่ามันลวงไห ลวงมหนึ่งไม่ยังอีกบัดบ้านคิ้วจะบัดนี้
แม่ก็เป็นแต่แซ่บแต่ห้วย
เออจังสิคืออยู่บัดที่นี่
ห้วยกินได้อยู่บ่เนี่ย
มาเหลียง มาเหลียงไวๆแต่
ห้วย
มันปิ้งอหย่างน่ะ
นี่บอกค่าถือเลขมือขึ้นนี่ ค่าถือเลขมือขึ้นนี่
คือหากินง่ายในห้องไหม
โอ้ย พูดแม่พี่น้องกำลังเบิ่งทั่วโลกไม่แห้งกินคนนี่แม่ เอาบัดที่นี่งานการกุศลในบัดที่นี่เอาออกมาพระเอกเขาออกมา โอ้ยไม่อย่างบัดที่นี่อย่าว่าพระเอกเขาเว้ย
เอาไปกินหยังได้บ้างข้าวโพดอ่ะ
เอาแถวดีแฮนเอา
โอ้ยมาอีกแล้วบ้านขิวบัดที่นี่เอา
มืออยู่กินดอกเขา ห่วยว่าท่านได้เบิดเถอะ
อ่ะมีความสุขคักบัดที่นี่อันนี้เขาเบอร์รี่จะบัดเนี่ย อ่ะเขาโคตรมาเป็นปลาเลยบัดเนี่ย
โอ้ย โอ้ยพาไปโรงพยาบาลนี่ได้หนักข้อว่ะ
จัด